ร่างกายคนเราก็เหมือนกันเมื่อเราใช้งานถึงระยะหนึ่งก็เข้าสู่วัยที่ร่างกายสุขภาพเริ่มถดถอยเสื่อมสภาพลง เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเข้ารับการตรวจสุขภาพ เพื่อป้องกันและรักษาวินิจฉัยได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นก่อนที่โรคจะลุกลามนะคะ หมอขอยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ให้เราเห็นภาพนะคะ โดยเปรียบเทียบร่างกายคนเรากับการขับขี่รถยนต์นะคะ โดยปกติเราขับขี่รถยนต์ถึงระยะทางหนึ่งเนี่ยเราก็จำเป็นต้องเข้าศูนย์เพื่อเช็คระยะ ร่างกายคนเราก็เหมือนกันเมื่อเราใช้งานถึงระยะหนึ่งก็เข้าสู่วัยที่ร่างกายสุขภาพเริ่มถดถอยเสื่อมสภาพลง เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเข้ารับการตรวจสุขภาพ เพื่อป้องกันและรักษาวินิจฉัยได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นก่อนที่โรคจะลุกลามนะคะ โดยปกติการตรวจสุขภาพทั่วไปเราแบ่งเป็นการตรวจ ภายนอกนะคะ แล้วก็การตรวจเลือดหรือเรียกที่ง่ายๆเรียกว่าการตรวจทางห้องปฏิบัติการหรือห้องแลบนั่นเองนะคะ แล้วก็การตรวจทางรังสีวินิจฉัยก็คือการเอ็กซเรย์ค่ะ การตรวจร่างกายภายนอกเนี่ยก็ได้แก่ การชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง ตรวจตา ตรวจการได้ยินนะคะ ตรวจภายในสตรีนะคะ ส่วนการตรวจทางห้องปฏิบัติการได้แก่การตรวจเลือดนะคะ โดยส่วนใหญ่เราก็จะตรวจเลือดเพื่อหาวัดระดับน้ำตาลนะคะ เพื่อดูความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน ตรวจไขมันเพื่อดูความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะ เพื่อดูภาวะโลหิตจาง ตรวจการทำงานของไตและตับ โดยผู้ป่วยหลายๆคนเนี่ยสามารถตรวจพบว่ามีไตเสื่อมสภาพโดยที่ไม่มีอาการได้ หรือมีตับอักเสบเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีอาการได้ สาเหตุของการเกิดไตเสื่อมสภาพก็ได้แก่ยาและอาหารเสริมบางชนิด ยาแก้ปวด หรือการติดภาวะตับอักเสบก็ได้แก่การติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ ยาสมุนไพรพวกนี้เป็นต้นค่ะ การตรวจอุจจาระเนี่ยเป็นการตรวจเพื่อคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ อันนี้ก็เป็นมีความสำคัญนะคะ การตรวจปัสสาวะเพื่อตรวจเรื่องของ คัดกรองเบื้องต้นของระบบทางเดินปัสสาวะ 3 เรื่องการตรวจของทางรังสีวินิจฉัยนะคะ เราก็แบ่งเป็นประเภทหลักๆที่เราแนะนำให้ตรวจนะคะ ได้แก่การเอ็กซเรย์ปอด เพื่อดูความผิดปกติของปอดนะคะ โรคที่เราพบได้จากการตรวจวิธีนี้ก็คือถุงลมโป่งพอง วัณโรคปอด หัวใจโต ก้อนเนื้อที่ปอดในบางคนนะคะ การอุลตราซาวด์ช่องท้อง ทั้งส่วนบนและส่วนล่างนะคะ เป็นการหาความผิดปกติในช่องท้อง โรคที่พบได้ได้แก่ก้อนที่ตับเนื้องอกในถุงน้ำดี นิ่วที่ไต นิ่วในทางเดินน้ำดี นิ่วในถุงน้ำดี ก้อนเนื้อในมดลูก ก้อนเนื้อในรังไข่นะคะ การค้นพบความผิดปกติตั้งแต่เริ่มแรกโดยที่เราไม่มีอาการนั้น ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการรักษามากขึ้นค่ะ ถัดมาก็คือการทำแมมโมแกรมและอุลตราซาวด์ในสตรีสุนะคะ ปัจจุบันเราพบว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยในสตรี เพราะฉะนั้นการอัลตราซาวด์และแมมโมแกรมเนี่ย ก็มีความจำเป็นที่ต้องทำการตรวจคัดกรอง เพราะว่าวิธีนี้สามารถค้นหาเรื่องของก้อนใน เต้านมในขนาดเล็กๆได้ โดยที่เรามือเราคลำไม่ได้นะคะ การตรวจถัดมาได้แก่การตรวจความหนาแน่นของมวลกระดูก โดยผู้สูงอายุมีภาวะ กระดูกพรุนและกระดูกบางมากขึ้นนะคะ การตรวจวัดความหนาแน่นของมวลกระดูกก็เป็นการตรวจคัดกรอง เนื่องจากภาวะการกระดูกพรุนและกระดูกบางเนี่ยเสี่ยงต่อภาวะกระดูกหักมากขึ้นค่ะ การตรวจทางเรื่องของหัวใจได้แก่การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเป็นการตรวจคัดกรองเบื้องต้นนะคะ ในผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงสูงเราอาจจะแนะนำให้ไปเอ็กโคหรือเดินสายพาน อันนี้เราต้องพิจารณาจากประวัติและก็อาการอีกทีหนึ่ง อันดับแรกเราต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เพราะว่าการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยจะทำให้ความดันโลหิตสูงในวันที่มาตรวจได้ 2 ก็คือต้องงดน้ำงดอาหาร โดยให้งดน้ำงดอาหารมาระยะเวลาประมาณ 8-12 ชั่วโมง แต่ถ้าเราหิวน้ำมากเราสามารถดื่มน้ำได้นิดหน่อยนะคะ 3 ถ้าเรามียาหรือโรคประจำตัว เราแนะนำให้ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ ว่ายาไหนที่สามารถทานได้ก่อนมาตรวจ หรือยาไหนที่ควรงดก่อนมาตรวจ และนำมาพบแพทย์ด้วยเพื่อให้ประกอบการวินิจฉัยของแพทย์ งดดื่มแอลกอฮอล์ก่อนมาตรวจนะคะ แล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าที่ง่ายต่อการตรวจนะคะ ผู้สูงอายุเป็นวัยที่สุขภาพเริ่มถดถอยนะคะ เพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพในผู้สูงอายุเราจึงมุ่งเน้นไปเรื่องความถดถอยของอวัยวะต่างๆ เช่นระบบเรื่องของหัวใจและหลอดเลือด ระบบสมอง ภาวะสมองเสื่อม เรื่องสุขภาพจิตนะคะ แล้วก็ภาวะไตเสื่อม ความหนาแน่นของมวลกระดูก เพราะว่าผู้สูงอายุมีความเสี่ยงต่อว่าภาวะกระดูกพรุนและทำให้เกิดอุบัติเหตุกระดูกหักได้ง่ายขึ้นค่ะ